ไปถึงบราซิลปุ๊บวันแรกก็ลงซ้อมสนามจริงเลยค่ะทุกคนเรามาฟังกันว่าโค้ชยะเนี่ยเขาได้พูดถึงข้อดีข้อเสียของสาวไทยในการแข่ง VNL 2024 อย่างไรบ้างฟังแล้วมันก็จริงมันก็จริงแบบนี้นะคะรวมไปถึงเดี๋ยวแอดจะมาสรุปให้ฟังว่าสาวไทยเนี่ยเมื่อไปถึงที่ริโอเดจาเนโรแล้วเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรกับการที่จะต้องแข่งขันนัดแรกกับสหรัฐอเมริกายักษ์ใหญ่และที่สำคัญเขาพักโรงแรมเดียวกันเขาเจอกันแล้วค่ะเมื่อวานนี้นะคะสาวไทยตื่นขึ้นมาปุ๊บก็มีโปรแกรมในการฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันเลยการแข่งขันที่สนามจริงเนี่ยจะใช้เวลาประเทศละนะประเทศละประมาณ1ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นใน1ชั่วโมงครึ่งที่ต้องอยู่ในสนามเนี่ยก็คือต้องทำความคุ้นเคยให้ได้มากที่สุดรวมถึงปรับสายตาว่าเฮ้ยแสงเป็นแบบนี้นะฉันจะต้องเจอแสงแบบนี้นะเวลาแข่งมันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนดังนั้น1ชั่วโมงครึ่งเนี่ยแอนมองว่าก็เป็นเรื่องที่ต้องปรับจูนเท้าปรับจูน พื้นคือบางอย่างอะพื้นมันอาจจะเหมือนกันก็จริงนะแต่ด้วยความที่มันคนละประเทศเว้ยแอนว่ายังไงมันก็มีความแตกต่างแอนเข้าใจเลยรวมถึงแสงค่ะแสงยังไงก็มีปัญหากับสาวไทยในทุกๆสนามแข่งอยู่แล้วแต่ก็ต้องปรับสภาพไปแล้วทางโค้ชยาก็บอกว่าตอนนี้ก็เริ่มปรับสภาพได้แล้วคือเมื่อวานทางโค้ชยาก็เป็นห่วงนะว่าเฮ้ยเราตื่นขึ้นมาปุ๊บเราจะต้องฝึกซ้อมที่สนามแข่งเลยเหรอสนามจริงเลยเหรอเพราะว่าการเดินทางจากไทยมาที่ริโอเนี่ยมันประมาณ24ชั่วโมง25ชั่วโมงเลยคือมันประมาณ1วันเต็มอ่ะทุกคนโค้ชยาก็ได้ปรึกษาแพทย์ประจำทีมแล้วก็ว่าแบบมันจะลงแข่งได้เลยไหมร่างกายของนักกีฬามันจะเป็นอย่างไรอะไรเนี้ย แพทย์ประจำทีมก็บอกว่าซ้อมได้เลยตามปกติเพราะไม่มีใครป่วยหรือล้าเกินไปจากการเดินทางที่สำคัญเรามีการวัดระบบการหายใจระบบการ ขยับตัวหมดเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยค่อนข้างปกติเข้าเรื่องนี่คือข้อดีข้อที่1โค้ชยาได้กล่าวนะว่าข้อดีของการที่สาวไทยมาเนี่ยแล้วปรับตัวได้ค่อนข้างไวกว่าปกติคือก่อนจะมาแข่งขันเนี่ยเราเก็บตัวอยู่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยเก็บตัวในห้องพักจำลองอากาศบนที่สูงจำได้ไหมไอ้เคยทำคลิปไปบอกทุกคนไปแล้วสาวไทยอ่ะอยู่ห้องพักจำลองอากาศบนที่สูงนะคะทุกคน เป็นอาคารที่พักการกีฬา300เตียงเนี่ยมาร่วม2เดือนเลยในช่วงการเก็บตัวคือ2เดือนนี่คืออาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ไปเล่นลีกอาชีพนะคะแต่ว่าคนที่ไปเล่นลีกอาชีพที่กลับมาก็อาจจะมีเข้าระบบในการไปพักเนี่ยไม่กี่วันแต่ว่าก็น่าจะโอเคอยู่ พอเนี่ยมันเป็นข้อดีปุ๊บ พอนักกีฬามาที่บราซิลปุ๊บมันทำให้เฮ้ยมันไม่มีการ jet lag เลยมันไม่มีการแบบล้าอะไรเท่าไหร่เลยโค้ชยายังบอกว่าตอนแรกก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่า นักกีฬาจะปรับตัวได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายพอดูนักกีฬาในการลงสนามในการฝึกซ้อมเนี่ย ทำไมทุกคนดูพร้อมมากดูแบบดูไม่มีความล้าเลยดูมีความกระตือรือร้นแบบมีความกระเตื้องร่างกายดูขยับตัวได้ดีนี่คือข้อดีเลยค่ะที่โค้ชยาพูดหลังจากวอร์มกับบอลเสร็จนะคะโค้ชยาก็ได้ซ้อมระบบการเล่นของทีมโดยยอมรับว่าเรายังมีจุดต้องปรับเล็กน้อยที่จะต้องแก้ไขในการซ้อมวันพรุ่งนี้อีก1วันนะคะทุกคนซ้อมวันพรุ่งนี้อีก1วันทุกคนข้อเสียที่โค้ชยาได้พูดคืออะไรรู้ไหม คือการที่เรามาลุย VNL วอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 เนี้ยมันเป็นทัวร์นาเมนต์แรก ของระบบทีมใหม่ของนักกีฬาใหม่ ของทีมชาติไทยในครั้งนี้เป็นทัวร์นาเมนต์แรก ไม่มีทัวร์นาเมนต์ก่อนหน้านี้เพื่อให้เรารู้จุดข้อบกพร่องจุดแก้ไขของเราเลยว่าเรามีอะไรให้แก้ไขบ้างเรามองไม่เห็นเลยว่าการแข่งขันเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงโค้ชยะบอกนี่คือข้อเสียที่เราไม่มีทัวร์นาเมนต์ก่อนหน้า VNL เลยสัก1แมตช์เราไม่มีเลยทำให้เราไม่เห็นข้อบกพร่องของนักกีฬาและยังแก้ไขไม่ถูกจุดและนัดแรกเรามาแข่งกับอเมริกาอีกดังนั้นก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่มากๆแล้วเราก็ยังไม่รู้ข้อบกพร่องตัวเองว่ามันจะเป็นยังไงโค้ชจะบอกว่า ก็รู้เลยในสถานการณ์ตรงหน้าในเวลาที่แข่งกับสหรัฐและจะรู้จุดข้อบกพร่องได้มากที่สุดคือหลังแข่งเสร็จเราก็จะรู้แล้วว่า ไทยมีข้อบกพร่องมีจุดบกพร่องของนักกีฬาตรงไหน ก็ถ้าเรียกตรงๆนะคะเรียกได้ง่ายๆเลยว่าสหรัฐเป็นทีมที่ เหมือนเราลงไปใช้ระบบทีมของเราเหน่งๆเลยลงไปใช้ระบบทีมที่เราฝึกซ้อมกันมาเนี่ยร่วม2เดือนเนี่ยอย่างเดียว ไม่รู้เลยว่าสถานการณ์ตรงหน้าเขาจะจับจุดที่เราฝึกซ้อมมา ได้หรือเปล่าถ้าเขาจับจุดปุ๊บโค้ชยะต้องมีแผนต่อไปในระหว่างการแข่งขันทันทีเพราะก็อย่างที่บอกค่ะเราไม่รู้ข้อบกพร่องของเราเลยเราไม่รู้ว่า เรามีจุดแก้ไขอะไรยังไงเราไม่เคยเห็นภาพนักกีฬาชุดนี้ทั้งชุดที่แบบเป็นชุดใหม่ด้วยมียูฟ่าเข้ามามีอะไรอย่างเงี้ยทัวร์นาเมนต์ในปีนี้ยังไม่มีการแข่งขันดังนั้นเหมือนเป็นแมตช์ที่ ลองเสี่ยงในระบบทีมที่ฝึกซ้อมกันมาเลย และโค้ชยะก็เชื่อมั่นว่า เอาวะเกมนี้ยังไงก็ต้องสนุกเพราะเราก็ฝึกซ้อมในระบบทีมของเราแบบเต็งๆเน่งๆอยู่แล้ว อยู่ที่เขาและถ้าเขามาดีโค้ชยาก็บอกว่าเราก็ต้องสู้กลับไปให้เต็มที่ แต่ถ้าเราทำได้ดีโอกาสมาถึงเรา มันก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกมากๆ โค้ชยะไม่ได้พูดว่าจะชนะนะ โค้ชยะบอกว่ามันน่าจะเป็นเกมหนึ่งที่สนุกมากๆ นี่ก็คือข้อเสียค่ะสำหรับเรื่องนี้ ข้อดีคือเราพักฟื้นได้เร็วมากๆ เพราะเราพักอยู่ที่บ้านพักห้องพักจำลองอากาศบนที่สูงมาร่วม 2 เดือน นักกีฬาปรับตัวไวมากแทบไม่มีอาการเจ็ตแลกเลย ข้อเสียคือเราไม่มีทัวร์นาเมนต์เลยในการแข่งขันก่อนหน้า VNL ที่จะมาเกิดขึ้นเนี่ย เราเลยไม่รู้ข้อบกพร่องของสาวไทยเลยว่าจะต้องแก้ที่จุดไหน การลงสนามแมตช์แรกของสหรัฐ เป็นการลงสนามที่ลองเสี่ยงระบบทีมของไทยทั้งหมดดีไม่ดี ข้อบกพร่องเป็นยังไง ดูได้หลังจากการแข่งขัน ดังนั้น ก็ไม่รู้ว่าพูดว่าเสี่ยงหรือว่าถ้าดวงดี ถ้าโชคดีก็ขอให้โชคดีค่ะ ขอให้โอกาสมาอยู่ที่ไทย ขอให้ระบบทีมนี้สหรัฐจับไม่ได้
เอาดิ
ส่วนนักกีฬานะคะ กัปตันทีมอย่างทัดดาวนึกแจ้งก็ได้พูดว่า เมื่อวานนะก็เจอกับสหรัฐที่โรงแรม โอ้โหเขาก็จัดเต็ม เขาเป็น ทีมที่ดีมากๆอยู่แล้ว แต่เราก็ดีเหมือนกัน นี่คือข้อดีของกัปตันทัดดาวนึกแจ้งนะคะ ในการพูด ทัดดาวเหมือนไม่ค่อยดิส สาวไทยทีมตัวเองเท่าไหร่ คือทัดดาวเหมือนแทบจะไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าอะไรที่แฟนๆแล้วมันพูดกัน ไม่ค่อยมีข้ออ้างว่า ไทยอาจจะตัวเล็กกว่าเขาหน่อยนะ ไทยเลยอาจจะสู้ไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่เห็นว่าทัดดาวมีคำพูดแบบนี้ อย่างทัดดาวบอกว่าเนี่ยสหรัฐเขามาดีมากๆ ไทยก็มาดีมากๆเหมือนกัน นี่คือคำพูดของทัดดาวที่แอนรู้สึกชอบมาก ส่วนยูฟ่าก็บอกว่าไม่กลัวค่ะ เจอกันสหรัฐมาได้เลย นี่ นักกีฬาพูดขนาดนี้แล้วนะคะ กองเชียร์ก็ไม่ต้องรออะไรแล้วค่ะ ส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ไปพร้อมพวกเขาอ่ะถึงแล้วนะคะ ซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้น่าจะพักอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะฝึกซ้อมอีกรอบหนึ่งประเทศละ 1 ชั่วโมงครึ่ง ทุกคนใกล้เข้ามาแล้วนะคะ พูดแล้วก็ขนลุกไม่ได้ใกล้สิ ก็คือคืนพรุ่งนี้แล้วค่ะ คืนพรุ่งนี้นะคะ คืน 15 เข้า 16 ตี 3:30 ไทยเจอสหรัฐ อ่ะ ว่ายังไง ขอกำลังใจให้สาวไทยหน่อย เห็นสนามแล้วเป็นอย่างไร ใหญ่ไหม โอเคไหม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL 2024 ที่จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้คืน 15 เข้า 16 ตี 3:30 นัดแรกสหรัฐอเมริกาคู่แข่งเราค่ะ